อนิเมะที่ผมชื่นชอบนะครับแม้ว่าอาจจะผิดหวังกับงานของเมะเรื่องนี้นิดหน่อยแต่ภาพรวมเนี่ยผมก็โอเคและดูสนุก ครั้งนี้เนี่ยมาฉายในโรงภาพยนตร์เป็น recap ที่ตัดตอนบางตอนออกไป ตัด scene moment ที่น่าจดจำออกไปนิดนึง มันก็มีสนุกบ้างครับบางซีนแต่ว่าภาพรวมแล้วมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยมั้งกับอนิเมะ Kaiju No. eight Mission Recon
命の保証はない。
よそ見厳禁。
全てをかけてもう一度追うって決めた。
あんた怪獣だったの。
君たちにじゅうななめいを防衛隊隊員に任命する。
先輩たちの度肝を抜いてみせ。
อย่างที่บอกครับนี่เป็นการ recap ที่ต่างไปหน่อยคือเพิ่มตอนพิเศษขึ้นมาแต่ประสบการณ์ที่ได้ในโรงหนังนั้นก็ดีใช้ได้เลยเพียงแต่ recap ครั้งนี้เนี่ยเป็นการ recap เพื่อลดให้เหลือเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ทำให้มีการตัดซีนสนุกไปด้วยนิดหน่อยเพื่อกระชับเนื้อหาซึ่งข้อดีของการ recap ครั้งนี้นะครับคือเหมาะกับคนที่ไม่ได้ดูอนิเมะซีรีส์และทำมาเพื่อแฟนอนิเมะที่อยากสัมผัสประสบการณ์ในจอเงินในจอใหญ่เสียงดังกระหึ่มแถมยังมีตอนพิเศษมาให้อีกนะครับและเราก็จะรู้ๆกันอยู่สำหรับคนที่เคยดูเมะมาแล้วเนี่ยคือเพลงเรื่องนี้เนี่ยแม่งโคตรเพราะโคตรดีแล้วในโรงหนังเนี่ยมันก็ให้ประสบการณ์แบบเสียงเพลงกระหึ่มจัดๆแถมเสียงเอฟเฟกต์ก็ดังสะใจเป็นประสบการณ์ที่ดีแน่นอนแต่ข้อเสียมันก็ใหญ่เหมือนกันคือใครที่ดูเมะมาแล้วเนี่ยอาจจะมีบ้างครับที่รู้สึกขัดใจมีเบื่อบ้างเพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยนอกจากตอนพิเศษแล้วตัวอนิเมะก็ไม่ได้เพิ่มเสริมอะไรเข้ามาเท่าไหร่นักนะครับดูไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจแถมช่วงเวลาในหลายๆซีนที่ฉายทางซีรีส์ก็ถูกตัดไปเยอะทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายง่ายและอาจจะรู้สึกไม่คุ้มค่าตั๋วที่จ่ายไปแต่จะคุ้มค่าไม่คุ้มค่าก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านเลยครับแต่ถ้าให้ป้ายยาก็ขอแนะนำแล้วกันนะว่าให้ลองไปสัมผัสดูถึงเขาจะตัดซีนไปเยอะย่อสั้นแบบสั้นมากแต่เขาก็จัด service ซีนมันๆให้เยอะพอสมควรถึงจะไม่ได้เห็นบางซีนก็ตามนะครับแต่มันก็มันสะใจแน่ๆแต่ถ้ามองในมุมผู้บริโภคคนหนึ่ง ยี่สิบ นาทีของตอนพิเศษเนี่ยบวกกับเนื้อหาเล็กน้อยต่อจากซีซั่นแรกนิดหน่อยไม่ถึงห้านาทีคงต้องบอกว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าตั๋วมากนักนะครับแต่เป็นประสบการณ์บนจอเงินที่ค่อนข้างโอเคเลย มันไม่ได้ดีมากครับแต่ก็โอเคใช้ได้แล้วกันมันก็ไม่ได้ต่างจากดูเมะซีรีส์หรอกครับแค่ว่าภาพมันใหญ่ขึ้น นะรายละเอียดมันดู เยอะขึ้นแหละแต่ งานภาพก็นั่นแหละครับตามสภาพเลยเหมือนในซีรีส์เป๊ะนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน คลิปนี้อาจจะสั้นมากๆหน่อยนะครับแต่เอาเป็นว่าคะแนนของอนิเมะไคจูหมายเลขแปดที่นำมา recap นั้นหกเต็มสิบก็พอครับฉันจะไปยืนเคียงข้างเธอให้ได้มีนะเต็มสิบส่วนคะแนนความสนุกของเมะนะครับที่นำมา recap บนจอเงินแปดเต็มสิบครับ และหากใครฟังมาถึงจุดๆนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรหรือมีปัญหาด้านอื่นๆก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยถ้าคลิปสั้นไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้เพราะว่าผมรอซีซั่นสองอยู่สำหรับอนิเมะเรื่องนี้ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับขอให้สนุกกับเมะเรื่องนี้นะครับผม Adios
副隊長尾行してる。
やれやれ、気乗りはせえへんけど、見られたらしゃあない。
Invincible.